โอ้ยพี่น้องจ๋าฝนจะตกแล้วจ้า เบิ่งเด้อจ้าลมแฮงแฮง มืดตึ๊บมาเลยค่ะทุกคน เบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อเบิ่งแน่ล่ะ กำลังว่าจะเตรียม ตัวรดน้ำต้นไม้เลยบ่ต้องแล้วจ้า ว่าจะเตรียมตัวรดน้ำต้นไม้ค่ะทุกคนแต่คงไม่ต้องแล้วแหละดูดิ สาดฝนตกมาแล้วจ้าลมพัดใหญ่เลย ดูดิ มาแล้วค่ะมาแล้ว อย่างแรงเลยค่ะ มืดตึ๊ดตื้อมาจ้าทุกคนดูดิ โอ้ คืนนี้หลับสบายอีกแล้วค่ะทุกคนคะ วันนี้ นอนหลับอย่างสบายแล้วฝนกำลังมา น่าจะตกแรงนะคะเพราะว่า มืดตึ๊บเลย ดูดิคะ บริเวณบ้าน ลมแรง มืดมืดมืดมาเลยค่ะทุกคน ตื้อมา เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ ป้าจุ๊บเตรียมเก็บของก่อน ฝนกำลังจะมา ก็คงจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะทุกคน เตรียมเก็บของก่อนปิดหน้าต่างให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เดี๋ยวฝนสาด คลิปสั้นๆสวัสดีนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ